วันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา คณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ได้มีการประชุมครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นพิเศษ โดยมีนายมงคลสุรสัจจะ ประธานวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ ทำหน้าที่ประธานของที่ประชุม โดยมีเรื่องพิจารณาที่น่าสนใจดังนี้ หนึ่ง พระราชกำหนดที่คณะรัฐมนตรีเสนอต่อวุฒิสภา เพื่อพิจารณาอนุมัติตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ จำนวน สอง ฉบับ คือพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ฉบับที่ สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ฉบับที่ สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง พิจารณาแนวทางการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตามข้อบังคับข้อ หนึ่งร้อยสามสิบแปด สาม การพิจารณาให้บุคคลดำรงตำแหน่งตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย สี่ ญัตติ เรื่อง ขอเสนอญัตติแก้ไขเพิ่มเติม ข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ห้า เตรียมการพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติที่คาดหมายว่าสภาผู้แทนราษฎรจะมีมติรับหลักการในวาระที่หนึ่ง ตามข้อบังคับข้อ หนึ่งร้อยสิบเก้า จำนวนหนึ่งฉบับ คือ ร่างพระราชบัญญัติการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ฉบับที่ พศ หก การจัดระเบียบวาระการประชุมวุฒิสภา จำนวนสองครั้ง ติดตามสรุปผลการประชุมวิปวุฒิสภา ได้จากเว็บไซต์คณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา